ในทุกรูปแบบนะครับในส่วนของการดำเนินการของโครงการของเรานั้น ก็จะมีเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับการมีหนองน้ำการเลี้ยงไก่ไข่ในหนองน้ำนะครับการ ขุดคลองไส้ไก่ขุดคลองไส้ไก่เพื่อผันน้ำจากคลองหนองน้ำใหญ่ธรรมชาติไปสู่คลองไส้ไก่วัตถุประสงค์หลักๆก็คือสร้างความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ ครับในส่วนของผลผลิตที่ได้มาภายในโครงการณแห่งนี้ สิ่งแรกก็คือเป็นสวัสดิการของกำลังพลชั้นผู้น้อยภายในหน่วย เอารายได้ส่วนนั้นมาบริหารจัดการเลี้ยงดูตัวเองภายในโครงการนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับงบประมาณของรัฐ การฝึกอาชีพทหารก่อนปลดประจำการหรือว่าในประจำการนั้นเพื่อต้องการปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนรุ่นใหม่มีความรักในอาชีพเกษตรกรรมอาชีพเกษตรกรรมสามารถหล่อเลี้ยงทุกชีวิตได้ภายใต้เศรษฐกิจยุคโลกาภิวัตน์แบบนี้ผมมั่นใจเหลือเกินว่าหากทุกคนมีจิตใจที่จะศึกษาเรื่องเกษตรธรรมชาติเกษตรกรรมมันก็จะนำผลดีไปสู่ครอบครัวสังคมและก็ประเทศ
อ๋อมูลไก่
ครับ มีปุ๋ยใส่กรีดใส่ต้นกล้วยใส่อะไรแบบนี้ครับ
สำหรับจุดนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นจุด แสดงนิทรรศการหรือว่าบูธนิทรรศการของกลุ่มภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกับกองทัพภาคที่ 4 นะครับเป็นกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านอาชีพ การแปรรูป แล้วก็เรื่องของการทำสมุนไพรบูธเรื่องของ พลังงานทางเลือกนะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมงานในการเปิดศูนย์การเรียนรู้ว่าเปิดฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งสักครู่หนึ่งท่านก็ได้เห็นว่ามีบูธสินค้าอะไรบ้างหรือบูธแสดงนิทรรศการของกลุ่มเครือข่ายอะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับผมกำพลขารุณครับซึ่งมาในนามของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการแปรรูปฟ็อกเทลซึ่งมาจาก ตำบลเขาแก้ว อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้ในการแปรรูปฟ็อกเทลนะครับสำหรับไม้ฟ็อกเทลจริงๆเนี่ยฟ็อกเทลซึ่งเป็นไม้ต่างถิ่น ซึ่งมาจาก ประเทศออสเตรเลียของรัฐฟินแลนด์ อันนี้บ้านเราเมืองไทยเราที่ได้เอามาทำการแปรรูปนะ มาครั้งแรกที่นำเข้ามาก็จะเอามาเป็นไม้ประดับนะครับปลูกเพื่อตกแต่งสวนหย่อม เรายังไม่ได้เคยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เรื่องของคุณค่าทางอาหารอะไรต่างๆไม่มี คนไม่ได้เคยสนใจเพราะลูกฟ็อกเทลเนี่ยเวลามันเป็นลูกแล้วมันจะเป็นเยอะนะฮะ อันนี้ในขณะนี้ทางกลุ่มของเราได้มาคิดวิเคราะห์หลังจากที่เกิดวิกฤตเรื่องโควิด ชุมชนเราเกิดไม่ค่อยมีรายได้ก็เลยมาคิดดูว่าเราไปเห็นลูกปาล์มฟ็อกเทลที่มันเกิดขึ้นที่บ้านเนี่ยเราจะทำยังไงได้ผลสุดท้ายเรามาแปรรูปลักษณะการแปรรูปในขณะนี้เราแปรรูปเป็นรูปอาหารเป็นของหวานเราทำอยู่2ชนิดครับชนิดที่1คือแบบลอยแก้วนะนี่แบบที่2เราทำแบบอบแห้ง เป็นการเชื่อมแล้วก็ อบด้วยน้ำผึ้งรวง
สำหรับ ฐานเรียนรู้ตรงนี้นะครับ การปฏิบัติการฐานเรียนรู้เรื่องของพลังงานทางเลือกครับ พลังงานทางเลือกเราอย่ามองว่าการใช้พลังงานทดแทนไฟฟ้าแต่เพียงอย่างเดียว เรื่องของการหุงหาอาหาร การใช้งานประจำวันของเรานะครับในเรื่องของการดำรงชีพในแต่ละวันเนี่ยพลังงานทางเลือกเหล่านี้เราใช้วัตถุดิบตามธรรมชาติ จะเป็นฟืนจะเป็นไม้จะเป็นถ่านหรือจะเป็นวัสดุอื่นๆ แต่ว่านี่ก็คือการ ประหยัดพลังงานแล้วก็ใช้พลังงานในครัวเรือนของเราให้เกิดการประหยัดแล้วก็ช่วยกันประหยัดพลังงานของ ชาติอีกด้วยนะครับ
ตัดแต่งกิ่งไม้เยอะ กิ่งไม้นั้นจะมาเผาเป็นถ่านยังไงแล้วก็เอามา
อ๋อ
อัด
อีกทีอีกทีพอเหยียบ โอ้ ครับ
เกษตรวิถีพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของพลังงานทางเลือกชุมชน ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่ง เป็นอีกฐานเรียนรู้หนึ่ง เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในอีกหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร ความมั่นคงทางด้านพลังงาน ความมั่นคงทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องของพลังงาน เป็นส่วนสำคัญ เราเอง มีแหล่งพลังงานทางเลือกที่หลากหลาย โดยเฉพาะเราภาคการเกษตรเราจะมีวัสดุที่เหลือจากภาคการเกษตร เราปลูกไม้ปลูกป่าแล้วก็ต้องมีการจัดการป่าต้องมีการทำความสะอาดต้องดูแลต้องตัดแต่ง พวกนี้สามารถจะมาเป็นพลังงานได้
คุณผู้ชมครับวันนี้ตลอดระยะเวลา 2-3 ชั่วโมงที่เราอยู่ที่กองทัพภาคที่ 4 ค่ายวชิราวุธ จังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้นะครับกับมาชมการเปิดงานศูนย์เรียนรู้ฐานเรียนรู้โคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้เห็น บรรยากาศได้เห็นบริบทแล้วก็ได้เห็นฐานการปฏิบัติการจริงทั้งเครือข่ายภาคประชาชนแล้วก็ทางทหารทำงานร่วมกันนะครับ วันนี้ผมมโนมีศรีต้องขออนุญาตจากลารายการไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับเกษตรสัญจรแดนด้ามขวานครับสวัสดีครับ